せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ท่านและข้าวาสนาผูกพัน ตอนพิเศษ7แต่นอกจากพวกอนุและบุตร หญิงสาวก็ไม่เคยอาละวาดใส่ผู้อื่นโดยไร้เหตุผล เหตุใดนางจะไม่รู้ว่าคนอื่นนินทาว่านางร้ายกาจอย่างไรบ้าง แต่นางก็คร้านจะตามไปแก้ไข อีกทั้งนินทาแล้วอย่างไร คนพวกนั้นจะทำอันใดนางที่เป็นถึงคุณหนูใหญ่ได้เล่า เพราะนางไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น พอสุดท้ายโดนใส่ความ กลายเป็นไม่มีใครเชื่อนาง ทั้งที่ไปเสี่ยเหมยคือคุณหนูใหญ่ผู้สูงส่ง กลับถูกลูกอนุต่ำต้อยสาดโคลนใส่ นอกจากไม่มีใครเชื่อ ยังไม่มีใครเข้าข้างนางเลยสักคน ยิ่งคิดยิ่งแค้นใจ ไปเสี่ยเหมยกัดปากตนเองจนเจ็บ ดวงตาแดงก่ำ มือกำด้ามพัดแรงจนไม้ปริแตก เกิดเป็นเสี้ยนทิ่มฝ่ามือ โอ้ย หญิงสาวมองมือที่มีหยดเลือดซึมออกมา แม้แต่พัดก็ยังทำร้ายนาง ด้วยความโมโห ไปเสี่ยเหมยจึงพลานใส่เจ้าพัดเล่มโปรด ปาทิ้งอย่างแรงจนพัดไม้ลอยข้ามพุ่มไม้ออกไป นางมองพัดเล่มโปรดที่บิดาเป็นคนมอบให้ลอยหายไป ไปเสี่ยเหมยร้อนเผาที่ดวงตาทั้งสองข้าง ทิ้งตัวนั่งลงกับพื้นทางเดิน สองมือกอดเข่าซบหน้าลงแล้วร้องไห้เสียงเบา ฮือฮือ สวบ เสียงพุ่มไม้ขยับไหว ไปเสี่ยเหมยเงยหน้าขวับ รีบยกมือป่าน้ำตาออกจากใบหน้าทันที ใคร ไม่มีเสียงตอบรับ ไปเสี่ยเหมยกำลังจะตะโกนเรียกอีกรอบ คนที่อยู่หลังพุ่มไม้ก็เริ่มเคลื่อนไหวเสียก่อน หลังพุ่มไม้ปรากฏชายหนุ่มร่างสูงในชุดบ่าวรับใช้ เขาเดินออกมาอย่างเชื่องช้า ในมือถือพัดเล่มงามที่นางเพิ่งโยนทิ้งไป อาชานมองพัดไม้สลักในมือ พลางนึกถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ ตนนั่งอยู่ดีๆ ใครจะนึกว่าพัดเล่มนี้จะลอยมาตกใส่เขาพอดิบพอดี คราแรกตั้งใจจะฝากให้คนอื่นนำไปคืน แต่รออยู่ครู่ใหญ่ ฝ่ายนั้นก็ไม่มีท่าทีจะจากไป ตนรอจนเมื่อยจึงขยับตัว ไม่คิดว่านางจะหูดีเพียงนั้น สุดท้ายเลยจำใจลุกขึ้น เดินก้มหน้าออกไปหาหญิงสาว เมื่อเงยหน้าขึ้น ดวงตาสีอำพันก็มองเห็นใบหน้างดงามที่ยังแดงเกลือ ดวงตากลมเชิดบวมช้ำ คราบน้ำตายังคงปรากฏบนแก้มนวล คุณหนูใหญ่ที่ผู้คนกล่าวว่าร้ายกาจ ยามนี้ดูราวกับเด็กสาวคนหนึ่ง ไปเสวี่ยเหมยมองสบกับดวงตาสีอำพันคู่งาม นางพลันตกตะลึงชั่วครู่ ด้วยรู้สึกคุ้นเคยไม่น้อย คิดไปคิดมาก็เริ่มนึกออก เจ้าคือชายคนนั้นหรือ อาชานพยักหน้า ก่อนจะยื่นพัดเล่มงามออกไป เห็นพัดในมืออีกฝ่าย อารมณ์โกรธพลันกลับมาอีกครั้ง น้ำตาพานจะไหลออกมาอีกรอบ ไปเสี่ยเหมยสะบัดหน้าไปอีกทาง ใส่หัวไป หญิงสาวเอ่ยไล่อีกฝ่ายเสียงดังเพื่อกลบเกลื่อนอารมณ์ อาชานมองคุณหนูใหญ่ด้วยสายตาเรียบนิ่ง ก่อนจะวางพัดลงบนพื้นข้างตัวอีกฝ่าย แล้วหันกายเดินออกไป ไปเสี่ยเหมยเห็นเขาเดินจากไปก็เม้มปากแน่น เมื่อนึกถึงสายตาและคำนินทาของพวกบ่าวไพร่ในจวน ทั้งยิ่งเห็นชายหนุ่มไม่ยอมเอาอกเอาใจนางเช่นคนอื่นๆ เดินจากไปอย่างง่ายดายก็เริ่มพาน หยิบพัดขว้างใส่หลังเขาแล้วเอ่ยประชด ใช่สิ พวกเจ้าก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ มองข้าเป็นนางมารร้าย ไปเลยนะ จะไปไหนก็ไป ตะโกนเสร็จนางก็กอดเข่าร้องไห้หนักกว่าเดิม ตกลงนางอยากให้เขาไป หรือไม่อยากให้ไปกันแน่ ชายหนุ่มก้มลงเก็บพัดบนพื้นขึ้นมาปัดดินออกเบาๆ ก่อนจะถอนหายใจ แล้วหมุนตัวกลับไปหานางอีกครั้ง เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ไปเสียเหมยเงยหน้าขึ้น มองพลางสูดน้ำมูกเล็กน้อย กลับมาทำไม ใส่หัวไปเลยนะ ครั้งนี้อาชานไม่เดินจากไป ยื่นพัดไปตรงหน้านางอีกครั้ง จากนั้นก็ยืนรอนิ่งๆ ไปเสียเหมยเห็นอีกฝ่ายไม่ยอมจากไปเช่นเมื่อครู่ ก็ราวกับได้รับการเอาใจ ความโกรธทุเลาลงเล็กน้อย ดวงตากลมเชิดจ้องพัดในมือเขาครู่หนึ่ง ก่อนจะเอื้อมหยิบมาถือไว้ เมื่อหญิงสาวไม่ไล่ตนอีก อาชานจึงได้แต่ยืนนิ่ง ไปเสียเหมยจ้องมองพัดในมือตนเป็นเวลานาน จู่ๆก็อยากระบายความอัดอั้นออกมา นางซุกหน้าลงบนเข่าตนเอง แล้วเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้อีกฝ่ายฟัง ใครๆต่างก็พูดว่าข้าร้ายกาจ ท่านพ่อก็ไม่ยอมเชื่อข้า แม้แต่บ่าวในจวนต่างก็พากันปักใจเชื่อว่าข้าทำ เพราะข้าร้ายกาจใส่พวกนางมาก่อน ข้าจึงต้องร้ายตลอดไปเช่นนั้นหรือ แล้วถ้าพวกนางแสร้งทำดีกับคนพวกนั้น พวกเขาก็จะคิดว่านางเป็นคนดีตลอดไปอย่างนั้นหรือ นางพูดออกไปมากมาย อีกฝ่ายกลับไม่เอ่ยอะไรแม้แต่ครึ่งคำ ได้แต่ยืนเงียบ ไปเสี่ยเหมยเพิ่งรู้สึกตัวว่าเผลอระบายกับคนอื่นมากเกินไป ซ้ำอีกฝ่ายยังเป็นเพียงบ่าวรับใช้ คงจะคิดเช่นคนอื่นๆนั่นล่ะ หญิงสาวจึงยิ้มหยอกให้ตนเอง ข้านี่มันบ้าจริง จะพูดกับเจ้าไปเพื่ออะไรกันนะ สุดท้ายเจ้าก็เหมือนคนอื่น คงคิดว่าข้าทำร้ายนางอยู่ดีใช่หรือไม่ล่ะ นางเอ่ยประชดประชันใส่อีกฝ่าย เตรียมจะไล่ชายหนุ่มให้จากไปจริงๆ อาชานมองไปเสี่ยเหมย ก่อนจะส่ายหน้าแล้วสบตาอย่างจริงจัง เมื่อได้รับคำตอบเหนือความคาดหมาย ไปเสี่ยเหมยจึงมองเขาเต็มตาอย่างตกใจ หมายความว่าอย่างไร เจ้าเชื่อข้าหรือ พอคิดว่าอีกฝ่ายอาจตอบแบบนั้นเพื่อเอาใจตนเอง หญิงสาวก็ทำหน้าบึ้ง โกหก อาชานไม่รู้จะอธิบายอย่างไรให้นางเข้าใจ วันนี้เป็นเวรเขาที่ต้องดูแลสวนหลักกับบ่าวอีก3 คน แต่เพราะช่วงเวลานั้นคนที่เหลือแอบไปอู้หลับอยู่ที่ไหนสักแห่ง จึงเหลือเพียงชายหนุ่มที่ยังทำงานอยู่ตามลำพัง ใครจะคิดว่าทำงานอยู่ดีๆ ก็ได้ยินคำพอดรักของผู้อื่น จนฝ่ายชายจากไป เขาที่คิดหาทางออกไปจากบริเวณนั้น กลับได้ยินเสียงสตรีทะเลาะกันเสียก่อน คราแรกตั้งใจจะไม่อยู่ฟังเรื่องผู้อื่น สายตากลับบังเอิญเห็นตอนที่ไปมู่หลานพุ่งตัวลงไปในสระด้วยตนเองพอดี หลังจากนายท่านและฮูหยินใหญ่มาคลี่คลายสถานการณ์ เมื่อเห็นคุณหนูใหญ่วิ่งออกมา แม้จะไม่อยากยุ่งนัก แต่แววตาเสียใจที่เขาเห็นตอนนั้น ก็ทำให้ชายหนุ่มอดกังวลไม่ได้ เลยแอบตามมาถึงที่นี่ ครั้นคลาดสายตาจากนาง เขาก็กลับไปทำงานของตน จากนั้นก็นั่งพัก ใครจะรู้ว่านั่งนั่งอยู่พลัดกลับมาตกใส่ศีรษะตน เพราะพูดไม่ได้ อาชานจึงพยายามสื่อสารด้วยมือ ชายหนุ่มชี้มาที่ดวงตาตนเอง ก่อนจะชี้ไปยังทิศทางของสวนในเรือนหลัก ไปเสี่ยเหมยเห็นท่าทางดังกล่าวก็ไม่เข้าใจ พอเขาทำซ้ำอีกครั้ง หญิงสาวจึงเริ่มเข้าใจที่อีกฝ่ายจะสื่อ เจ้าเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นหรือ นางถามเขาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น อาชานพยักหน้า ไปเสี่ยเหมยใจเต้นแรง คว้าแขนอาชานเตรียมจะลุกขึ้น แบบนี้ก็ดีสิ เจ้าไปกับข้า ไปบอกท่านพ่อว่าข้าไม่ได้ทำ แบบนี้ท่านพ่อจะได้เชื่อข้า ริมฝีปากบางพูดอย่างตื่นเต้น อาชานได้ยินดังนั้นก็รีบรั้งหญิงสาวไว้ ไปเสี่ยเหมยขมวดคิ้ว ทำไมล่ะ ชายหนุ่มชี้นิ้วมาที่คอตนเอง ก่อนจะโบกมือไปมา ไปเสี่ยเหมยตาโต เจ้าพูดไม่ได้หรือ นางนึกไปนึกมา ในที่สุดก็จำได้แล้วว่าเขาเป็นใบ้ หญิงสาวมองอีกฝ่ายอย่างเสียดาย จริงสินะ เจ้าเป็นใบ้นี่นา พาเจ้าไปใครจะเชื่อว่าข้าพูดจริง ถึงนางจะอธิบายแล้วให้อาจารย์ยืนยัน แต่ใครเล่าจะเชื่อพวกนาง ซ้ำร้ายอาจจะคิดว่านางบังคับคนใบ้มาเป็นพยานเสียมากกว่า เห็นอีกฝ่ายทำหน้ารู้สึกผิด ไปเสี่ยเหมยก็ถอนหายใจ ก่อนจะบอกปัด ช่างเถอะ มีหนึ่งคนที่ยังเชื่อนาง เช่นนี้ก็ยังดี เมื่อปล่อยวางได้แล้ว หญิงสาวจึงมองเขาอย่างสำรวจ เจ้าคืออาชานสินะ ข้าจำได้แล้ว มาอยู่ที่จวนหลายเดือนเป็นอย่างไรบ้าง ทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ ชายหนุ่มนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า เช่นนั้นก็ดี ไปเสี่ยเหมยพึมพำเบาๆ สายตากลับหยุดอยู่ที่รอยช้ำตรงมุมปากของอีกฝ่าย นั่นรอยอะไร คราแรกนางคิดว่าเป็นรอยเปื้อนดินธรรมดา พอมองดีๆกลับเป็นรอยช้ำจนกลายเป็นสีม่วง ทั้งตรงมุมปากยังเป็นแผลที่ไม่ได้ตกสะเก็ดด้วยซ้ำ ไปเสี่ยเหมยจับคางอีกฝ่ายให้เงยหน้าขึ้น ใครทำร้ายเจ้าขนาดนี้ ดวงตาสีอำพันเบิกกว้างขึ้นด้วยความตกใจ คิดไม่ถึงว่าคุณหนูใหญ่จะแตะต้องตัวบ่าวอย่างอุกอาจเช่นนี้ ได้แต่ยืนนิ่งอย่างทำอะไรไม่ถูก ไปเสี่ยเหมยรั้งแขนเสื้ออีกฝ่ายขึ้น แหวกสาบเสื้อเพื่อหารอยแผลอื่น ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงโมโห โหดร้ายนัก กับคนเป็นใบ้ยังทำร้ายได้ลงคอ นอกจากแขนและลำคอ หญิงสาวก็ไม่กล้าพอที่จะไปเปิดดูส่วนอื่นต่อ ไปเสี่ยเหมยปล่อยมือจากคางเขา แล้วชี้ไปตรงพื้นข้างตัว เจ้ามานั่งตรงนี้ อาชานมองตามมืออีกฝ่ายด้วยท่าทางอึกอัก ไปเสี่ยเหมยเห็นเจ้าตัวยังไม่ทำตามก็หงุดหงิด จึงเอ่ยเร่ง เร็วเข้าสิ ข้าบอกให้มาก็มา อาชานได้แต่เดินไปนั่งลงตามคำสั่ง นางล้วงมือเข้าไปในแขนเสื้อ ก่อนจะหยิบตลับยาออกมา ตลับยานี้ ตอนแรกนางตั้งใจจะมอบให้หวังอี้หาน แต่เมื่ออีกฝ่ายไม่อยากรับ เช่นนั้นนางก็เอามาใช้เลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียของ ไปเสี่ยเหมยเปิดตลับ ป้ายนิ้วควักตัวยาออกมาเล็กน้อย จากนั้นก็แต้มลงบนแผลตรงมุมปากของอีกฝ่ายเบาๆ อาชานสะดุ้งเฮือก ผละหน้าออกจากปลายนิ้วเรียวด้วยความตกใจ นางเห็นอีกฝ่ายผละหน้าหนีก็ทำหน้าดุ อยู่นิ่งๆ ข้าจะทายาให้ ครั้นโดนเอ็ดเสียงคุณ อาชานจึงได้แต่นั่งนิ่งๆอย่างว่าง่าย เขายังคงทำตัวไม่ถูก มือไม้รู้สึกเกะกะจนไม่รู้จะวางไว้ตรงไหน ท่าทางเหล่านั้นอยู่ในสายตาไปเสี่ยเหมยพอดี หญิงสาวอมยิ้มด้วยความเอ็นดู เห็นท่าทางน่าแกล้งเช่นนี้จึงอดไม่ได้ เลื่อนหน้าเข้าไปมองใกล้ๆ แล้วเอ่ยเย้าอีกฝ่าย เจ้าว่าไป เจ้าก็รูปงามไม่น้อย ดวงตายังงดงามเช่นนี้ แบบนี้คงมีสตรีมารุมทอดสะพานให้แน่ๆ ครั้นถูกใบหน้างดงามขยับเข้ามาใกล้ พ่วงด้วยคำเอ่ยหยอกล้อเช่นนั้น อาชานก็หน้าแดงเรื่อ ดวงตาคู่งามสั่นไหว เขินหรือ ไปเสี่ยเหมยหัวเราะคิกคัก ก่อนจะเลิกแกล้งอีกฝ่าย พราออกมาปิดตลับยาแล้วกล่าว เสร็จแล้วล่ะ นางยื่นตลับยาให้เขา เจ้าเก็บเอาไว้ทาทุกวันเช้าเย็น ไม่กี่วันแผลก็หายแล้ว ชายหนุ่มเห็นลวดลายงดงามบนตลับยา ไหนเลยจะกล้ารับไว้ ไปเสี่ยเหมยยัดของใส่มืออีกฝ่าย บังคับให้เจ้าตัวรับไป เจ้านายให้ของ เจ้ากล้าปฏิเสธหรือ ดวงตากลมเชิดมองตลับยา ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา เจ้าเอาไปเถอะ ข้าไม่ต้องการมันแล้ว อาชานมองตลับยาในมือตนครู่หนึ่ง แล้วเก็บลงแขนเสื้อไป ไปเสี่ยเหมยมองอย่างพอใจ คุณหนู เสียงอาจิงดังขึ้น ก่อนจะเดินเข้ามาหา เด็กสาวทิ้งตัวนั่งลงข้างคุณหนูของตน พลางหอบหายใจด้วยความเหนื่อย ท่านมาอยู่ที่นี่เองหรือเจ้าคะ บ่าวหาเสียจนทั่วก็ไม่พบ ข้าจะหนีไปไหนได้ล่ะ ถูกกักบริเวณแล้วนี่ ไปเสี่ยเหมยแอบประชดเล็กน้อย แต่น้ำเสียงไม่ได้ขุ่นเคืองแล้ว หญิงสาวลุกขึ้นยืน ก่อนจะหันไปหาชายหนุ่ม ข้าไปก่อนนะ อย่าลืมทายาด้วยล่ะ พูดจบนางก็เดินไป อาจิงมองบ่าวชายตรงหน้าอย่างสงสัย แต่เมื่อเห็นคุณหนูของตนจากไปแล้ว จึงได้แต่เดินตามไป อาชานมองตามแผ่นหลังบางไปจนลับสายตา แล้วหยิบตลับยาออกจากแขนเสื้อ ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านจากรอยแผลที่มุมปาก ลามไปถึงอก ดวงตาสีอำพันมองตลับยาในมือ ด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยาย สุดท้ายเขาก็เก็บเอาไว้ในอกเสื้อตน ไปเสี่ยเหมยเดินมาได้สักพัก อาจิงทนไม่ไหวถามขึ้นด้วยความอยากรู้ คุณหนู ชายคนนั้นใช่ผู้ที่ท่านเคยช่วยไว้หรือไม่เจ้าคะ ชายที่มีดวงตาสีแปลกเช่นนี้ อาจิงเห็นครั้งเดียวก็จำได้ไม่ลืม พอมาเห็นอีกครั้ง เด็กสาวจึงจำได้ทันทีว่าชายหนุ่มเป็นคนที่คุณหนูของตนรับเข้าจวนมาเมื่อหลายเดือนก่อน ไปเสี่ยเหมยรับคำในลำคอ ก่อนจะนึกขึ้นได้ จึงสั่งเด็กสาว เจ้าไปสืบหน่อยว่าใครทำร้ายเขา หากเป็นการรังแกคน ก็แจ้งพ่อบ้านให้จัดการเสีย ข้าไม่ต้องการให้มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีก อาชานเป็นคนที่นางรับเข้ามา ถือเป็นคนของนาง จะให้คนอื่นมารังแกง่ายๆได้อย่างไร ไปเสี่ยเหมยคิดหาเหตุผลให้ตนเองได้ ก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เจ้าค่ะ อาจิงรับคำอย่างงุนงง คุณหนูของนางใส่ใจความเป็นอยู่ของพวกบ่าวไพร่ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน จบบริบูรณ์
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ